สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูตองจะมาสอนวิธีการเซฟไฟล์นะคะ สิ่งที่น้องๆต้องมีนะคะ อย่างที่1นะคะ ก็คือไฟล์เกมของเรา อย่างที่2นะคะอาจจะเป็น Google Drive นะคะ ที่ล็อกอิน Gmail แล้ว และ3นะคะ ลิงก์ส่ง 4นะคะสำคัญเลยเกม description หรือคำอธิบายเกมที่เป็นข้อความนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาเขียนใส่ตอนที่ส่งชิ้นงานนะคะ ขั้นที่1นะคะครูตองจะสอนตั้งชื่อก่อนนะคะ ซึ่งการตั้งชื่อเกมนะคะ เราตั้งชื่อก็คือเราพิมพ์ใส่ไว้ตรงนี้นะคะแล้วค่อยเซฟ ทีนี้วิธีการตั้งชื่อมันก็มีหมวดหมู่ของมันนะคะ เขาให้เราตั้งชื่อก็คือหมวดหมู่เราสร้างเกมด้วย RAISE นะคะ underscore ชื่อจริง แล้วก็ underscore ชื่อโปรเจกต์นะคะ ชื่อโปรเจกต์เกมของเรา ซึ่งอันเนี้ยนะครูตองอยากให้น้องๆเนี่ยพิมพ์ทุกอย่างเอาไว้ในไฟล์ Word นะคะ หรือ Notepad เซฟไว้ที่หน้าจอเพื่อที่ตอนเราส่งเนี่ยเราจะได้ Copy อย่างเดียวนะคะ คัดลอกนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ น้องคลิกขวานะคะ Copy มานะคะ แล้วก็คุณครูให้มาวางที่ตรงนี้นะคะอ่ะลบไปก่อนนะคะ คลิกขวานะคะแล้วก็วางได้เลย พอวางแล้วในเกมที่เสร็จแล้วนะคะ หนูมาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ save to your computer ซึ่งไฟล์เนี้ยเอาไว้ในหน้า desktop หน้าไหนก็ได้ที่เราหาเจอนะคะ สมมติอยู่ใน desktop แล้วนะคะ วิธีการส่งนะคะ หนูต้องมาที่ Google Drive นะคะ ซึ่งเราอาจจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ไว้เลยนะคะ สร้างโฟลเดอร์ใหม่เลยแล้วเราก็เข้ามาทีนี้เกมของเรานะคะ เมื่อกี้อยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปใช่ไหมคะ เราก็มาคลิกขวาอัปโหลดไฟล์นะคะ เราก็อัปโหลดไฟล์เข้ามาเลยกด Open ยังไม่เสร็จนะคะ เราอัปโหลดไฟล์เนี้ยมันอยู่ใน Google Drive ของเรา ทีนี้เราจะแชร์เข้าไปให้เขานะคะ วิธีการแชร์นะคะ ให้น้องคลิกลงมาตรงนี้นะคะ ลูกศรตรงโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่แชร์ ไปที่คำว่าคัดลอกลิงก์ ซึ่งลิงก์ของเรามันจะขึ้นมาด้านซ้ายเมื่อกี้เรากดจัดการสิทธิ์เข้าถึงก่อน สิทธิ์เข้าถึงตอนนี้เราเป็นจำกัด เขาให้เลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ หรือ anyone with link นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ คัดลอกลิงก์เลย เสร็จแล้วมีสิทธิ์อ่านเนาะสิทธิ์อ่าน คัดลอกลิงก์นะคะ เสร็จสิ้น คุณครูขอมา test เปิดลิงก์ในเว็บอื่นนะคะ ดูซิว่าเราได้แล้ว เนี่ยคนพอเราดูได้หรือดาวน์โหลดได้แสดงว่าลิงก์เราใช้ได้ใช่ไหมคะ เราก็ทำไมคะ มาที่ลิงก์ส่งงานนะคะ ซึ่งที่ส่งงานเนี่ยนะคะ ขั้นแรกจะให้พิมพ์ชื่อนะคะนามสกุลแล้วก็ตรงนี้เป็นเลขที่ทางศูนย์แข่งให้มา เราก็อาจจะพิมพ์เตรียมไว้ด้านข้างตรงนี้เนาะแล้วก็ title นะคะ description อ่ะเรามาวางลิงก์ก่อนนะคะ วางลิงก์เสร็จแล้วเรามาดูส่วนอื่นๆนะคะ ส่วนอื่นๆเขาให้เราส่งอะไรบ้างนะคะอ่ะชื่อโปรเจกต์อ่ะชื่อโปรเจกต์นะคะปึ๊บนี่ไป นี่ค่ะ description คือคำบรรยายเกม เราอาจจะคิดไปจากที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่เกิน 500 คำสั้นๆนะคะ หรืออาจจะเอาสั้นๆ อันนี้คุณครูทำไว้ประมาณ 100 คำนะคะ เราก็บรรยายเกมของเราเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วเราก็อาจจะคัดลอกเลย แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะคะ เกมของเราเป็นยังไง เกี่ยวกับก๊าซออกซิเจนอะไรยังไงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษใช้ AI how AI อ่ะ AI ใช้อะไร เขาก็ให้คำอธิบายไปให้เรียบร้อย วางลิงก์เรียบร้อย กดติ๊กถูก 2 อัน แล้วก็กด submit ตอนนี้ครูตองจะไม่กดส่งนะคะ นักเรียนก็กดส่งไปได้เลย อันนี้ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นในการส่งผลงาน นักเรียนสิ่งที่ต้องมีนะคะ ก็คือหนูพิมพ์ชื่อไฟล์พิมพ์อะไรเอาไว้เลยในไฟล์ Word เนาะเซฟไว้ที่หน้าจอ พอไปถึงนู่นหนูเปิดขึ้นมาตอนจะส่งงานหนูก็ Copy ทุกอย่างเพื่อลดเวลาลดขั้นตอนมาใส่นะคะ โดยเฉพาะเลข ID Practice นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญนะคะ description วิธีการแชร์นะคะ ก็คือที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ค่ะ